เสียงรถขยะคำรามก้องในยามฟ้ายังไม่สว่างกลิ่นเหม็นเน่าลอยคลุ้งปะปนกับหมอกบางชายชราคนหนึ่งก้มหน้าคุ้ยเขี่ยกองขยะด้วยมือเปล่าที่หยาบกร้านจากการทำงานหนักมาทั้งชีวิตทุกเช้าเขามาที่นี่ เพื่อหาของเก่าพอขายได้แลกเงินเล็กน้อยไว้ซื้อข้าวประทังชีวิตวันนั้นดูเหมือนจะไม่ต่างจากทุกวันจนกระทั่งเสียงร้องแผ่วเบาเล็ดลอดออกมาจากถุงขยะสีดำใบหนึ่งเป็นเสียงที่เบาจนแทบแยกไม่ออกจากเสียงแมลงยามเช้าแต่กลับดังพอจะทำให้หัวใจเขากระตุกชายชราหยุดมือทันทีความเงียบรอบตัวเหมือนกดทับลมหายใจเขาค่อยๆแหวกถุงขยะออกกลิ่นเหม็นแรงจนแสบจมูกภาพที่ปรากฏตรงหน้าทำให้เขาทรุดนั่งเด็กหญิงตัวเล็กผิวซีดเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งร่างกายเปื้อนคราบสกปรกดวงตาแดงก่ำแต่ยังเปิดอยู่ลมหายใจอ่อนแรงราวกับพร้อมจะดับได้ทุกวินาทีเด็กคนนั้นไม่ได้ร้องให้เสียงดังเหมือนรู้ว่าการส่งเสียงมากไปอาจทำให้โลกใจร้ายยิ่งกว่าเดิม ชายชรามองไปรอบๆลานขยะกว้างใหญ่ไร้ผู้คนรถขยะคันเดิมขับจากไปแล้วทิ้งความเงียบงันไว้เบื้องหลังเขารู้ดีว่าถ้าเดินจากไปไม่มีใครรู้ว่าเคยมีเด็กคนหนึ่งอยู่ตรงนี้ และไม่มีใครรู้ว่าชีวิตหนึ่งได้จบลงไปในกองขยะเขาลังเลเพียงชั่วอึดใจภาพชีวิตตัวเองผุดขึ้นมาบ้านไม้ผุพังหนี้สินเล็กๆที่ไม่เคยหมดเงินในกระเป๋าที่แทบไม่มีแต่เมื่อดวงตาเล็กๆคู่นั้นมองตอบกลับมาความลังเลก็หายไป เขาถอดเสื้อเก่าของตัวเองห่อร่างเด็กหญิงอย่างทนุถนอมมือสั่นเทาแต่มั่นคงอย่างที่ไม่เคยเป็นมานานเขาอุ้มเธอขึ้นมาแนบอกความอุ่นเล็กน้อยที่ยังเหลืออยู่ทำให้เขารู้ว่าเด็กคนนี้ยังมีชีวิตอยู่ และชีวิตนี้กำลังฝากความหวังทั้งหมดไว้กับคนแปลกหน้าเพียงคนเดียวไม่มีโรงพยาบาลไม่มีเงินไม่มีเอกสารเขาพาเด็กหญิงกลับไปยังกระท่อมเล็กๆข้างตลาดเก่าใช้น้ำสะอาดที่เหลือเพียงนิดล้างคราบสกปรกออกจากร่างเล็กอย่างเบามือราวกับกลัวว่า เธอจะแตกสลายเขาจุดเตาเล็กๆต้มน้ำข้าวเจือจางป้อนทีละหยดเด็กหญิงลืมตาขึ้นช้าๆมองเขาด้วยสายตาที่ไม่รู้จักความกลัวหรือความไว้ใจมีเพียงความเหนื่อยล้าชายชรานั่งเฝ้าอยู่ทั้งคืนไม่หลับไม่นอนคอยแต่หน้าผากเล็กๆตรวจดูว่าเธอยังหายใจอยู่หรือไม่ทุกครั้งที่เด็กหญิงขยับตัวเขาจะถอนหายใจโล่งเหมือนเพิ่งรอดจากภัยใหญ่เขาไม่รู้ว่าเด็กคนนี้มาจากไหนไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อแม่ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเลี้ยงดูเธออย่างไรแต่ในคืนนั้นเขารู้เพียงอย่างเดียวว่า เขาไม่สามารถปล่อยให้ชีวิตนี้หายไปต่อหน้าต่อตาเมื่อแสงเช้าสาดเข้ามาทางรอยแตกของผนังไม้เด็กหญิงยังคงนอนอยู่เงียบสงบกว่าที่เขาคิดชายชรามองใบหน้าเล็กนั้นนานเป็นพิเศษก่อนจะพึมพำกับตัวเองว่าเด็กคนนี้ ควรมีชื่อเขามองออกไปนอกหน้าต่างเห็นแสงแดดอ่อนๆทะลุผ่านกองเมฆหม่น เหมือนดวงดาวที่ยังหลงเหลือในยามเช้าเขาจึงเรียกเธอว่าดาวชื่อที่เขาหวังว่าจะพาเธอออกจากความมืดแม้ตัวเขาเองจะไม่เคยออกไปพ้นกองขยะ และความยากจนตลอดทั้งชีวิตชีวิตของดาวไม่ได้งดงามเหมือนชื่อที่ชายชราตั้งให้เช้าวันแรกๆในกระท่อมไม้ผุพังเธอตื่นขึ้นมาพร้อมเสียงตลาดเสียงคนต่อรองราคาเสียงรถเข็นกระแทกพื้น และกลิ่นอาหารปะปนกับกลิ่นขยะที่ลอยมาตามลมดาวยังเล็กเกินกว่าจะเข้าใจว่าทำไมชีวิตต้องเริ่มต้นท่ามกลางสิ่งเหล่านี้เธอรู้เพียงว่ามีชายชราคนหนึ่งคอยอุ้มคอยป้อนข้าวและคอยมองเธอด้วยสายตาที่ไม่เหมือนใคร เมื่อดาวเริ่มเดินได้เธอก็เริ่มเรียนรู้คำว่า ขาด ขาดอาหารขาดเสื้อผ้าขาดโอกาสบางวันชายชราขายของเก่า ไม่ได้ทั้งสองต้องแบ่งข้าวถ้วยเล็กๆกินกันคนละ ครึ่งดาวเรียนรู้ ตั้งแต่ยังพูดไม่ชัดว่าต้องกินช้าๆ เพื่อให้รู้สึกอิ่มนานขึ้นเธอไม่เคยร้องขอของเล่น เพราะรู้ว่าการขอคือการเพิ่มภาระให้คนที่เลี้ยงดูเธอ เมื่อถึงวัยเข้าโรงเรียนความยากลำบากยิ่งชัดเจนเด็กคนอื่นมีรองเท้าใหม่ มีชุดนักเรียนสะอาดดาวใส่ชุดที่ผ่านการปะซ้ำแล้วซ้ำเล่ารองเท้าคู่เดียวขาดจนเห็นพื้นเท้าเสียงหัวเราะเยาะดังขึ้นทุกครั้งที่เธอเดินผ่านคำว่า เด็กขยะ ถูกกระซิบซ้ำไปซ้ำมาบางครั้งดังพอให้เธอได้ยินเต็มสองหูดาวก้มหน้าแน่นกลืนความอับอายลงไปพร้อมน้ำตาที่ไม่กล้าปล่อยให้ไหล ครูบางคนมองเธอด้วยสายตาเวทนาบางคนมองด้วยความรำคาญ เพราะเธอไม่มีเงินจ่ายค่ากิจกรรมไม่มีอุปกรณ์ครบเหมือนคนอื่น แต่ดาวไม่เคยขาดเรียนเธอรู้ว่าการนั่งอยู่ในห้องเรียนคือที่เดียวที่เธอรู้สึกว่าโลกยุติธรรมหนังสือไม่เคยถามว่า เธอมาจากไหนตัวหนังสือไม่เคยหัวเราะเยาะเสื้อผ้าของเธอมันเพียงรอให้เธอเปิดอ่าน หลังเลิกเรียนดาวมักช่วยชายชราเก็บของเก่าขวดกระดาษโลหะที่ยังขายได้มือเล็กๆเปื้อนฝุ่น และคราบสกปรก แต่ดวงตากลับจดจ่ออยู่กับหนังสือที่พกติดตัวเธอ จะอ่านทุกครั้งที่มีเวลาแม้ต้องยืนอ่านใต้แสงไฟ ถนนสลัวสลัวเธอจดจำคำพูดของชายชราที่บอกเสมอว่าความรู้คือสิ่งเดียวที่ไม่มีใครแย่งไปได้ ความยากจนไม่ได้มีแค่ความหิว แต่ยังมาพร้อมความดูถูกเพื่อนบางคนปฏิเสธ ไม่ให้นั่งใกล้บางคนไม่ยอมจับมือเธอเหมือนกลัวจะเปื้อนครูสั่งให้แบ่งกลุ่มดาวมักเหลือคนเดียวเธอเรียนรู้ ที่จะทำงานคนเดียวตั้งคำถามกับตัวเอง และหาคำตอบด้วยตัวเองเธอเงียบขึ้นแต่ความเงียบนั้นไม่ได้อ่อนแอมันค่อยๆกลายเป็นความแน่วแน่ ทุกคืนในกระท่อมชายชราจะจุดตะเกียงเก่าวางหนังสือมือสองบนโต๊ะไม้ ผู้ดาวนั่งข้างเขาฟังเสียงอ่านช้าๆทีละคำเขาไม่ได้เรียนสูง แต่พยายามสอนเท่าที่รู้บางครั้งอ่านผิดบางครั้งสะกดไม่ได้ดาวไม่เคยหัวเราะ เธอรู้ว่าความพยายามนั้นมีค่ามากกว่าความถูกต้องแสงตะเกียงส่องใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยย่น และสะท้อนแววตาของเด็กหญิงที่เริ่มฝันถึงโลกกว้าง วันที่เงินไม่พอซื้อสมุดใหม่ดาวใช้กระดาษลังที่เก็บมาได้เขียนซ้ำไปซ้ำมาวันที่ไม่มีดินสอ เธอขอเศษจากเพื่อนวันที่ถูกดูถูกเธอ เก็บคำพูดเหล่านั้นไว้เป็นแรงผลักเธอสัญญากับตัวเองเงียบๆว่าสักวันหนึ่งเธอ จะไม่ยืนอยู่ต่ำกว่าสายตาใคร และจะไม่ยอมให้ใครตัดสินคุณค่าของเธอจากจุดเริ่มต้นของชีวิต จุดเปลี่ยนของชีวิตดาวเริ่มต้นขึ้นในวันที่ประกาศผลสอบปลายภาคครูเรียกชื่อเธอ ขึ้นหน้าเสาธงต่อหน้านักเรียนทั้งโรงเรียนชื่อของเด็กหญิง จากกองขยะถูกอ่านออกมาพร้อมคำว่า คะแนนสูงสุด เสียงฮือฮาดังขึ้นรอบสนามดาวยืนตัวแข็งหัวใจ เต้นแรงเธอไม่เคยยืนอยู่ในที่ที่มีสายตาทุกคู่มองมาที่เธอแบบนี้ มาก่อนบางสายตาเริ่มเปลี่ยนจากดูถูกเป็นประหลาดใจบางสายตายังคงไม่เชื่อ แต่สำหรับดาวตัวเลขบนกระดาษใบนั้น คือหลักฐานชิ้นแรกที่บอกว่าเธอไม่ได้ไร้ค่า หลังจากวันนั้นครูคนหนึ่งเรียกเธอไปคุยเป็นการส่วนตัวถามถึงชีวิตความเป็นอยู่ และความฝันดาวตอบอย่างซื่อๆว่าอยากเรียนต่ออยากมีชีวิตที่ไม่ต้องก้มหน้าเก็บเศษของใครครูคนนั้นเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะบอกเธอ เรื่องการสอบชิงทุนการศึกษา ที่เธอไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ความหวังใหม่เกิดขึ้นอย่างแผ่วเบาแต่ชัดเจน การเตรียมสอบไม่ใช่เรื่องง่ายดาวไม่มีเงินเรียนพิเศษ ไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีแม้ แต่โต๊ะอ่านหนังสือที่มั่นคงเธออ่านหนังสือใต้เสาไฟอ่านบนพื้นตลาดหลังร้านปิดอ่านในกระท่อมที่ฝน รั่วจนต้องขยับที่นั่งไปมาชายชรานั่งมองเธอทุกคืนบางครั้งเอ่ยปากว่าไม่อยากให้เธอเหนื่อยเกินไปแต่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความภูมิใจที่ไม่เคยซ่อน วันสอบมาถึงดาวสวมชุดนักเรียนเก่าที่ซักจนสีซีดเดินเข้าไปในห้องสอบด้วยหัวใจที่หนักอึ้งไม่ใช่เพราะข้อสอบแต่เพราะความกลัวว่าจะทำให้คนที่เชื่อในตัวเธอผิดหวังเธอจับดินสอแน่นตั้งสติอ่านทุกคำอย่างตั้งใจเสียงล้อเลียนเสียงดูถูกในอดีตเสียงความหิวในคืนฝนตกผุดขึ้นมาในหัวพร้อมกันเธอเปลี่ยนมันทั้งหมดเป็นสมาธิเขียนทุกคำตอบด้วยความเชื่อว่าชีวิตของเธอขึ้นอยู่กับวันนั้นผลสอบประกาศออกมาในเช้าวันหนึ่งที่ดูเหมือนธรรมดาดาวได้รับทุนเต็มจำนวนเสียงครูแสดงความยินดีดังอยู่ไกลๆแต่เธอได้ยินเพียงเสียงหัวใจตัวเองเต้นแรงมือสั่นจนต้องนั่งลงชายชรานิ่งเงียบเมื่อรู้ข่าวก่อนจะยิ้มกว้างที่สุดเท่าที่ดาวเคยเห็นน้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่อายใครเขาพูดเพียงว่าลุงดีใจการก้าวเข้าสู่มหาวิทยาลัยเหมือนการเดินเข้าสู่อีกโลกหนึ่งอาคารสูงห้องเรียนกว้างเพื่อนร่วมชั้นที่มาจากครอบครัวพร้อมกว่าดาวรู้สึกตัวเล็กในวันแรกเธอไม่เข้าใจศัพท์บางคำไม่คุ้นกับวิธีคิดบางอย่างแต่เธอคุ้นเคยกับการพยายามดาวนั่งแถวหน้าจดทุกอย่างถามเมื่อไม่เข้าใจและกลับไปอ่านซ้ำจนกว่าจะตามทันเธอทำงานพิเศษทุกอย่างที่ทำได้ล้างจานเสิร์ฟอาหารเรียงสินค้าเขียนรายงานให้เพื่อนบางคนแลกกับค่าอาหารเล็กน้อยเงินที่ได้ส่วนหนึ่งส่งกลับไปให้ชายชราค่ารถค่ายาค่าไฟในกระท่อมเก่าแม้จะเหนื่อยแต่เธอไม่เคยคิดว่านี่คือภาระเพราะมันคือสายใยเดียวที่ยึดเธอกับจุดเริ่มต้น คืนหนึ่งชายชราล้มป่วยดาวรับโทรศัพท์ด้วยมือสั่นเธอนั่งรถกลับบ้านทั้งคืนนั่งเฝ้าข้างเตียงในโรงพยาบาลรัฐเล็กๆจับมือหยาบกร้านที่เคยอุ้มเธอขึ้นจากกองขยะเธอสัญญากับตัวเองเงียบๆว่าจะเรียนให้จบจะประสบความสำเร็จ และจะไม่ปล่อยให้ชายคนนี้ต้องอยู่กับความยากจนไปจนวันสุดท้ายจากวันนั้นดาวยิ่งมุ่งมั่นเธอคว้าโอกาสฝึกงานสร้างผลงานเข้าร่วมโครงการแข่งขันกับคนเก่งจากที่ต่างๆความสามารถของเธอเริ่มเป็นที่ยอมรับชื่อของเธอถูกพูดถึงในฐานะคนทำงานหนัก และไม่ยอมแพ้ทุกก้าวที่สูงขึ้นภาพกองขยะในเช้ามืด และมือของชายชราที่สั่นเทายังคงชัดเจนอยู่ในใจ วันที่ดาวกลับมาไม่ได้มีขบวนต้อนรับหรือเสียงปรบมือรถยนต์สีดำคันหนึ่งแล่นช้าๆเข้าสู่ชุมชนเก่าข้างตลาดที่แทบไม่เปลี่ยนไปถนนยังครุขระบ้านไม้ยังเรียงชิดกันกลิ่นอาหารคละเคล้ากับกลิ่นขยะเหมือนในวันวานแต่สำหรับคนในรถทุกภาพตรงหน้ากลับหนักแน่นยิ่งกว่าตึกสูง และห้องประชุมหรูที่เธอคุ้นเคย ดาวลงจากรถในชุดเรียบง่ายไม่ใช่ชุดทำงานราคาแพงที่เธอสวมทุกวันเธออยากให้การกลับมาครั้งนี้เงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ผู้คนในละแวกมองเธอด้วยความสงสัยบางคนจำไม่ได้บางคนเริ่มกระซิบเมื่อเห็นใบหน้าที่คล้ายเด็กหญิงในอดีตแต่โตขึ้นแข็งแรงขึ้นและเต็มไปด้วยความมั่นใจ กระท่อมไม้ผุพังยังอยู่ที่เดิมประตูเอียงเล็กน้อยผนังมีรอยซ่อมหลายจุดดาวหยุดยืนอยู่หน้าบ้านหลังนั้นครู่หนึ่งหัวใจเต้นแรงเหมือนเช้าวันที่เธอเคยออกไปสอบทุนเธอยกมือขึ้นเคาะประตูเบาๆเสียงฝีเท้าช้าดังขึ้นจากด้านในประตูเปิดออกเผยให้เห็นชายชราที่ผอมลงผมขาวมากกว่าเดิมหลังค่อมกว่าเดิมดวงตาขุ่นมัวแต่เมื่อได้ยินเสียงเรียกชื่อเล่นที่ไม่มีใครเรียกมานานใบหน้านั่นก็แข็งค้าง เขามองเธออยู่นานเหมือนพยายามต่อภาพจากความทรงจำดาวยิ้มทั้งน้ำตาก้าวเข้าไปจับมือหยาบกร้านที่สั่นเทามือคู่นั้นยังอุ่นเหมือนในคืนฝนตกที่เคยจับไว้บนเตียงโรงพยาบาลชายชราไม่พูดอะไรริมฝีปากสั่นเล็กน้อยก่อนที่น้ำตาจะไหลออกมาเงียบๆดาวพาเขานั่งลงบนเก้าอี้เก่าวางเอกสารหลายชุดบนโต๊ะไม้ภูเอกสารบ้านใหม่ ที่อยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลเอกสารการรักษาที่ครอบคลุมทุกอย่างเงินออมที่เธอเตรียมไว้ให้ใช้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องวันพรุ่งนี้แต่ก่อนที่ชายชราจะเอ่ยปากถามเธอก็จับมือเขาไว้แน่นเธอเล่าเรื่องชีวิตที่ผ่านมาอย่างช้าๆเล่าเรื่องวันที่ถูกเรียกชื่อหน้าเสาธงวันที่สอบติดทุนวันที่ทำงานจนดึกวันที่ล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ทุกคำพูดไม่ได้ต้องการคำชื่นชมเธอเพียงอยากให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำในเช้ามืดวันนั้นไม่ได้สูญเปล่าเด็กหญิงจากกองขยะคนนั้นไม่เพียงมีชีวิตรอดแต่ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าชายชราฟังเงียบๆพยักหน้าช้าๆเหมือนทุกเรื่องราวคือสิ่งที่เขาเชื่อมาตลอดเขาบอกเธอว่าไม่เคยคิดจะได้อะไรตอบแทนวันนั้นเขาเพียงไม่อยากเห็นชีวิตหนึ่งดับลงต่อหน้าต่อตาเขาไม่เคยคิดว่าเด็กคนนั้นจะพาเขามาถึงวันที่ไม่ต้องกลัวความหิวหรือความเจ็บป่วยอีกดาวพาเขาออกไปดูบ้านใหม่บ้านหลังเล็กแต่แข็งแรงมีแสงแดดส่องถึงทุกห้องเพื่อนบ้านยิ้มทักทายชายชรายืนมองอยู่นานมือจับราวบันไดแน่นเหมือนกลัวว่าทุกอย่างจะเป็นเพียงความฝันดาวยืนข้างๆไม่พูดอะไรปล่อยให้เขาซึมซับความจริงตรงหน้าในเย็นวันนั้นดาวกลับไปที่ลานขยะเก่าเธอยืนอยู่ตรงจุดเดิมที่ชีวิตของเธอเริ่มต้นลมพัดเอากลิ่นคุ้นเคยกลับมาเธอหลับตาภาพถุงขยะสีดำเสียงร้องแผ่วเบา และอ้อมแขนของชายชราผุดขึ้นชัดเจนเธอหยิบเงินจำนวนหนึ่งมอบให้ศูนย์ช่วยเหลือเด็กในพื้นที่ขอเพียงให้มีใครสักคนยื่นมือออกไปเหมือนที่เธอเคยได้รับเมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าดาวกลับไปนั่งข้างชายชราในบ้านใหม่ เธอชงชาร้อนให้เขาเหมือนที่เขาเคยต้มข้าวให้เธอในวันแรกบทบาทเปลี่ยนไปแต่ความผูกพันยังเหมือนเดิมมือสองคู่ที่เคยประคองชีวิตหนึ่งจากกองขยะวันนี้ถูกประคองกลับด้วยความกตัญญูความรักและการไม่ลืมว่าเส้นทางทั้งหมดเริ่มต้นจากการไม่ทอดทิ้งกันในวันที่โลกใจร้ายที่สุด